คุณเพลงเหมือนเดิมนะครับ เย้กับช่องพีซีครับเดี๋ยวทิ้งล่องลองช่องไปใต้ใต้ยูทูบนะครับ
โอเค มาแต่กูไปคลิปละ
แล้วก็อยู่กับเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับโฟกัสนะครับเย
โฟกุยครับโฟกุยไป้ มา
เอ้ยโฟกุย
สวัสดีกันด้วยนะครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดคลิปละ
ต่อไปร้อยให้เปิดคลิปมา
มาสามสองหนึ่ง action เอาสวัสดีครับผมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวกูตัดเซฟการ์ดออกทั้งหมดเลย
เออยายายา
ครับอยู่กับช่องไอเพลงครับวันนี้เราก็มาอัดกันทั้งสองช่องนะครับ
อยู่กับ อยู่กับช่อง Underworld นะครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรมากก็มาอัดเกมผี
อยู่กับช่องกัดเดอะ
ก็มาเกมผีเลยก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ก็อตนะครับ
อัดนานนะ
แบบ
ไปฟังเพลงกัน
คิดถึงคิดถึง
สแคร
ด้วยนะครับ
คิดถึง
รี
เพลงสนุกมากเลยนะครับ
ไปมา
แบบสแครีเมซอนะครับ
เฮ้ยหลวง เฮ้ยหลวงพ่อหมี
แบบ
หลวงพ่อหมี
เขาวงกต ในหลวงพ่อหมี
ลุมลุมกระทืบ
ไอ้
อ๋อสงสัยเห็นไหมหมี
ลุมลุมกระทืบ
เออ
หมีบึ้มบึ้ม
อะไรวะหมีบัมบัมไม่ใช่
คือลือ คือลืออะ
คือลือนา
ว้าว
กัด
ครับ
กัด
ไอ้สัสดู
อะยัง
หมีดิ
ดูดูท่านนั้น
คือยัง
เฮ้ยมึงอย่าเดินนำหน้าดิ
ไปทางไหนดีวะ
เขาต้องเขาต้องฮือตากล้องเดินนำหน้าดิไม่เดินนำหน้า
เฮ้ยเพลง เด็กผู้หญิง
อาอยู่หลัง
ว้า
เฮ้ย
พอพากูว้าป่ะเพลง
เออไม่เข้าไม่ต้องเข้าไป
มันพากูว่าไปเฉย
ว้าไปไหนวะ
เอ้ามันก็ว่าไปที่เดิมพอวะ
อ๋ออยู่นี่
มันกลับมาที่เดิม
เอ้า เออ เฮ้ยเดี๋ยวก็ดิไอ้ปูมึงเหอะมึงต้องฮือตากล้องนำหน้า
เดี๋ยวกูเป็นตา
กูไปตากล้องอีกคนนี้
แล้วไปทางไหนวะ
ตามมา
อ๋อคือเรียกว่าฮาว่าไปแน่
แป๊บแป๊บ ทางที่เรามาคือทางไหน
ถ้า
ทางที่เรามาคือทางไหนครั้งนี้ใช่ไหม
เพลงเพลงเพลง
ไม่รู้
บ่เพลงบ่เพลงถ้าคิง
ฮะ
เอง
คิงลองไปคิงลองไปเข้ากองกองกองไม้อันอันอันสุดท้ายนี่พอ
อ่ามันก็ว่าไปที่เดิมเหมือนเด็กเลยวะ
งั้นเราไปตรงนี้นะตรงกลางเลยยังไม่เคยไป
กันนะ
เออเออ ได้ได้เดินทางสายกลาง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าวกูติดกูกระเด็นกระเด็น
<laughs>
กระเด็นอ้ากระเด็นอ้า
อ้าว
กระเด็น อ้ากระเด็น
ตัวแตก
โอ้เอากูตกแมปเอากูตายอะไรวะ
เจอโต๊ะว่ะ โต๊ะเปิดว้าว
เอา
Object Head โย่เยี่ย
อะไรวะ
โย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 
เฮีย
อันนี้อันนี้ใครเนี่ย
เอ้ย มาแล้วนี่ไง
อันนี้เหรอ
นี่คือหน้าพ่อมึงไง
โมนาลิโซ่เว้ยโมนาลิโซ่
เออโอเคไปไปไปต่อไปต่อเอ้ยอย่าปิดประตูอัดหน้าอ้าว
มาปะ
<laughs>
อ้าว อย่าปิดประตูหน้าเออ
เออ
ตายอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ตายอีกแล้วครับตอนนี้
ไอ้เย็ด
ไม่อยากรู
เปียด้
ปูปูเรามาทางนี้ปูปูเรามาทางนี้ดิ
อยากรู้
พยาบาลตายเลย
อุ้ยสาวสวยว่ะ
ปูปูปูมาทางนี้ปู
อุ้ยสาวสวยว่ะ
ปูอยู่ไหนวะมาทางนี้ปูปูไอ้ปู
เออเออ
ไอ้เหี้ย
เออ
มึงจะเดินติดทะเบียอะไรดีเหี้ยโอเค
เฮ้ย เด็ก
เจอเจอเด็กด้วย
เจอของ เฮ้ยเจอรถทีมสามล้อ เฮ้ย
กระทืบกระทืบกระทืบเด็ก
เฮ้ยเขาว่ายิงอย่าบังดิวะ อย่าบังตากล้องเขาใช่ไหมยะอ้าว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีผีอะไรฮะ
ไหน
เขียนว่าผีตัวดำๆเมื่อกี้น่ะ
ยังดำอ้าอย่าด่าอ้าวผู้หญิง
กูไม่เห็นว่ะ กูไม่เห็น
ไอ้ไม่ไง
เอ้ยเอ้ย
กูไม่เห็นว่ะ
เอ้ยเอ้ย ตะกี้ผีมันร้องหาตัวนี้เลยเฮงผีตัวดำๆอ่ะ
กูก็รู้อยู่ เออกูก็เคยเป็นเรียบร้อย
ว่าฉันเจอของบางอย่าง เพลง
ไอ้ปูอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่เอาปูอยู่นี่
โอ้
โอ
ตรง้นี้ไม่เคยเห็น
ตอนนี้ไม่เคยเห็นเลย
เราไม่เคยเห็นนะ
โอ้โหไม่เซิร์ฟเยอะว่ะปูเปลี่ยนเปลี่ยนเซิร์ฟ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 
เซิร์ฟนี้แหละเอาเซิร์ฟนี้แหละ
เสียบเปลี่ยนเซิร์ฟ
คนคนหลายคนหลายเนี่ยม่วน
ไอ้หนอนไอ้สัส
คนหลายยิ่งม่วนเว้ยม่วนหลาย
<laughs>
วันหลายทุย
ไปแล้ว อันนี้คือม่วนหลายนะครับ
ไป เออไปเลิกไป นี่
กลับมา
เปิด
ไง
ทางไหนไป
ไม่ได้
นี่
ทางนี้
เออกลับไปกลับ
ไง
ทางนี้
ไปกลับไป
โอ้โหมันชุลมุนวุ่นวายอ้าว
ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย
เอ้ยอะไรยิ้มเป็นไร
เฮ้ยมีคนมีคนไขประตูอ่ะ
ไม่ได้วะ
ไขประตูเถอะนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมกูอยู่ไหนเนี่ยเอ้า
โอเค ต้องหมอก่อนเลยมา
เฮ้ยมานี่เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะนี่ผ่าฟันคุดให้มานี่
ผ่าฟันคุด
ได้เลยครับคุณหมอแต่สงสัยว่ามันขึ้นเตียงไม่ได้อะครับ
เออจะไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> เอาเอา
มันขึ้นเตียงไม่ได้เหรอ
เอ้ยอยากให้เสียงเอียเล็บได้ไหมสัตว์กูตัดเสียงอ่อนเลยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงกันสักพักหนึ่งนะ
ต้องได้ยินนะครับ
<coughs> ไอ้ตัวนี้ตัวนี้
ว้าว
เฮ้ยนี่มันที่มัน Inception ฮะ เอ้ยก็ได้ตามอย่าผลักกู มันจะไปก็ไปกันเลยไปก็ไปก่อน
ฮะ
ไอ้เหี้ยผี
Inception นี่ซะเลย
มันตามมาคนเดียวเลยอะผีอะ
โคตร เชี่ยเลย ไอ้เหี้ยเค
ไป
มีอะไร แค่นี้ก็ตกใจเหรอ
เอ้ย
อ้าว
อ้าวเพลงหายไปไหนอะอ้าว
มึงมามึงมาตามเพื่อนมาตามเพื่อน
เพลงเพลงเราหาคำเพลงเพลงเพื่อน
เอออ่ะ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  ฮิฮิ อ๋อนี่มัน
อยู่บนตึก
อ้าวไอ้
ตึกตะลึกตึก <laughs>
อันนี้คือ
อ้าว
ตึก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 
อ้าอย่าผลักกู
ตึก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 
ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
มาตาย
ตึกตึกตึก
ตื้อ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 
ตื้อ
ตื้อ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 
ไอ้เหี้ย เอ้า
ลงลิฟต์ดีกว่า
เฮ้ยผมอยู่ในผมติดในลิฟต์ว่ะ เฮ้ยอย่าโอ้เดี๋ยวแป๊บ
เอ้ย
สี
ซีแม่ น
เอ้ยไม่ชอบมีเสียงแปลกๆอ่ะ
เออแป๊บซีแมน อยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับตอนนี้เราก็จะมากดกินแฮมเบอร์เกอร์กันนะครับ
แฮมเบอร์เกอร์บ้านมันขายขายขายตู้เป๊ปซี่สัตว์เลย
เอ้ยโคกโคกโคกพอนี่
ไหนไหน นี่นี่นะครับคือคือการขาย
ปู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 นี่โคก
อันนี้คือการขายผลิตภัณฑ์ที่ดีสุดจักรวาลนะครับติดค่ากันเลยเนี่ย โอ้ย ผมไปข้างล่างขึ้นไปข้างบน
ขึ้นหรือลงรอบนี้วะ
แต่แต่เป๊ปซี่เขารู้จัก
ขึ้นบน
ขึ้นดีกว่าว่ะกูไม่ลงล่างหรอกไอ้สัส
เผื่อแผ่นะครับ
ลงล่างอีปิก
ลงขึ้นยิ่งดีกว่าเสมอ
เออ เออ เออกูสะอึกเลย ไม่มีกุญแจ ตอนนี้บ้าง
ไอ้ทุบเมาวะ
ไอ้ทุบเมาส์ไอ้ปูนี่เฮียแน่นอน
ทางไหนวะ ไม่ทางนี้ ว้าวทางนี้แหละ
ทางนี้เลย
ไอเพลงไอเพลงอยู่ไหนวะไอเพลงอยู่ไหนวะอ๋อ
หลังนี่ไง
อยู่ข้างหลังนี่ไงแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เฮ้ยลงไปเลยเหรอ
ลงดิ
จบแล้ว
แค่เนี้ย โอ้ไม่มาเลยเดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมให้อีกแบบนึงโอเคนะ
เดินเดินเข้าไปเลยจุ๊บ โอเค
โอเค
เอา
ไม่ไม่ค่อยไม่มันเลยอ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกแบบนึงเลื่อน
แล้วไม่เห็นมีอะไรเลยโอเคแล้วอะ
มาดิไม่มันเลยเดี๋ยวแถมแถมให้อีกแบบนึงโอเค